สนูฮะสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผมนะครับ วันนี้ก็อยู่กับการนั่งพูดคุยกันอีกเช่นเคยครับสำหรับคลิปวันนี้คือต้นเรื่องเนี่ย มันมาจากการที่ผมเนี่ย ไปดูเกี่ยวกับอัปเดต Anime Defender นะ แล้วผมเห็นเจ้าล็อบบี้ตัวนี้นะ ผมก็เลยนึกขึ้นมาว่า เอ๊ะ ณ ปัจจุบันเนี่ย หลาย ๆ map เนี่ย ที่จะทำการเปิดเนาะหรือว่าโชว์เกี่ยวกับล็อบบี้มาแล้วที่ผม sneak มาทั้งหมดอ่ะ มันแค่รู้สึกว่า มันไม่ค่อยมีสิ่งใหม่สักเท่าไหร่ แล้วก็จะมีคอมเมนต์นะครับที่คอยบอกว่าเออทำไมแบบมันทำคล้ายๆ Anime Adventure แล้วผมยังไม่ชอบอะไรเงี้ย ซึ่งผมก็จะตอบอยู่ตลอดนะว่า Anime Adventure เนี่ยคือมันเป็นสิ่งแรกที่แบบว่าทำขึ้นมาโดยที่ผมอาจจะเข้ามาใหม่โดยที่ผมไม่รู้จักอะไรนะครับหมายถึงว่าไม่ได้รู้จักแนวการทำล็อบบี้หรืออะไรก็ตามแต่ ซึ่งผมก็เคยเล่น map แนวอื่น อย่างเช่นPet Simulator หรือ Champion หรือถ้าไม่ใช่อนิเมะก็จะเป็นพวกแบบว่าBattleground อะไรเงี้ย มันก็จะมีล็อบบี้ที่เป็นของตัวเอง ABA หรือว่า Anime Showdown หรืออะไรก็ตามแต่นะครับ นั่นแหละ คือมันก็จะมีล็อบบี้ในลักษณะของมันแบบของใครของมันไปเลยอะนะครับ พอผมได้เข้ามาเล่นใน Tower Defense สักพักเนี่ย ผมก็ได้รู้จักคำว่า Neo Tokyo นะครับ <laughs> ผมออกเสียงเล่นๆนะ แต่หมายถึงว่าคือผมได้รู้จักคำว่า Neo Tokyo ซึ่งผมมาตอนแรกผมไม่รู้เลยว่า อ๋อ มันคืออะไร แต่พอเราเข้ามาลึกๆ สักพักเราเล่นมาสักพักอะไรเงี้ย เพราะตอนแรกที่ผมเล่นเนี่ย มันจะมีแค่ Anime Adventure กับ All Star นะ ซึ่ง Lobby All Star มันก็มีความเป็นตัวของตัวเอง ซึ่ง Lobby Anime Adventure มันก็มีความเป็นตัวของตัวเองถูกไหมฮะ พอมันมีความเป็นตัวของตัวเองอะผมก็ไม่ได้สงสัยอะไรว่ามันคือแบบวัฒนธรรมหรืออะไรก็ตามแต่นะ แต่พอหลังจากที่ Anime Adventure ปิดเนี่ย ลักษณะการออกแบบล็อบบี้แบบ All Star มันไม่ค่อยมีนะครับ แต่ map ที่มันเปิดมาล่าสุดเนี่ย แทบจะทุกอย่างเลยอะ่ะ มันแทบจะเป็นแบบ Neo Tokyo หมดนะครับ ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วจะสังเกตได้จากปกเนาะ คือปกคลิปเนี่ยมันจะมี Easter egg ให้ดูหมดแหละว่าจาก map ไหน map ไหนบ้าง ก็ลองไปเดากันดูได้นะครับ แต่ว่าผมเนี่ยไป cap มาจากพวก Discord อะไรต่างๆนะครับ จากที่เขาบอกว่า Lobby Sneak Showcase อะไรก็ว่านไป ผมก็เอามา cap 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 ลงในหน้าปกนะครับ เพื่อให้รู้ว่าเอออันนั้นแค่ส่วนหนึ่งนะ มันยังไม่ครบนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านั้น แต่หน้าปกผมใส่ไม่พอนะ ด้วยการที่ว่าผมเนี่ยมาเห็นล็อบบี้ตัวใหม่ หรือว่าเป็น map ใหม่ของ Anime Defender คือผมมาชอบ ล็อบบี้ตัวนี้มาก แล้วผมรู้สึกว่ามันควรจะมีคนออกแบบแบบนี้ได้สักพักแล้วนะครับ และณปัจจุบันเนี่ยผมเพิ่ง sneak peek เกี่ยวกับเรื่องของ Manhwa Legend ไป คือ Manhwa Legend เนี่ย จริงๆเขาทำเกี่ยวกับ Paradise หรือ Heaven มาตั้งนานแล้วนะครับ เกี่ยวกับสวรรค์เนาะ ส่วนล็อบบี้ตัวนี้ครับ ผมมองด้วยตาเปล่าเนี่ยมันก็คือ Neo Tokyo แต่ว่ามันไม่เหมือนจากที่เรารู้จักกัน โทนสีโทนความอะไรเงี้ย mood and tone อ่ะมันอาจจะเป็น Neo Tokyo แหละ แต่มันจะมีความเก่า มีความนู่นมีความนี่ มันมีความใส่ตรงนู้นมา อันนี้น่าจะเรียกว่า inspire ได้ แต่หลาย ๆ แบบที่ผมแบบ cap ลงไปในปกเนี่ย ถ้ามันยังเป็นสไตล์นั้นอยู่ มันก็คือเดิมๆอะครับ ก็รู้ได้ชัดเจน คือให้พูดศัพท์บ้าน ๆ เลยก็คือ copy มานั่นเองเนาะ เออ ก็คือแบบทำการก๊อปมานั่นเอง จริงๆ Anime Defender เนี่ยมันก็จะหักล้างกันได้ เพราะเขาเลือกตัดสินใจที่จะออกแบบอะไรใหม่ๆแล้ว อันนี้อาจจะเป็นโซนใหม่ที่เปิดไว้ให้เล่นเนาะ แต่จริงๆก่อนหน้านี้เจ้าล็อบบี้นะปัจจุบันเนี่ยมันก็ปฏิเสธไม่ได้ว่ามันคือ NEO-TOKYO นะครับ ส่วน map ไหนบ้างที่มันไม่ได้มีความจำเจแล้วมีความเป็นตัวของตัวเองสูงนะครับ ก็คือถ้าพูดถึงเรื่องล็อบบี้อย่างเดียวเรื่อง gameplay วันนี้ผมจะไม่พูดแล้วกัน เพราะแต่ละ map มันก็จะมี เห็นมีคนบอกว่าไอ้ระบบ reroll ระบบ trade อะไรเงี้ยมันมีมาตั้งแต่ก่อน AA แล้วมีมานานแล้วอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าโอเคนั้นผมไม่มีความรู้ผมไม่พูดละกัน ผมก็จะพูดในส่วนที่ผมรู้สึกแล้วกันนะครับผมAnime Crossover นะครับสไตล์แบบว่าสถานีอวกาศ เป็นแนววิทยาศาสตร์ สถานีอวกาศ หรือแบบว่า NASA อะไรอย่างเงี้ยนะผมก็รู้สึกว่ามันก็แปลกใหม่ดีจริงๆมันมีแบบมีรถตามต้นไม้ด้วยอะไรเงี้ยมันก็แปลกใหม่ดีนะครับแล้วก็จริงๆ Anime Last Stand เนี่ย World แรกอ่ะมันก็จะคล้ายๆ Neo Tokyo อยู่นะแต่ว่า โลก2เนี่ยได้ทำการปรับเปลี่ยนไปแล้วนะโลก2ก็จะเป็นอารมณ์แบบ กาแล็กซี่สถานีอวกาศคล้ายๆกัน แต่ว่าพูดถึงว่ามันยังไม่มีคนทำเยอะขนาดนั้นก็ถือว่าใหม่นะครับต่อมาความเป็นตัวเองสูงสูงเลยก็คือ Anime World นะครับอย่างที่ผมชมไปเลยว่าความแปลกใหม่แล้วก็แบ่งโซนชัดเจนมีความสวยงามในล็อบบี้แล้วก็อาจจะแสบตานิดนึงแต่ว่ามันคือต้องเรียกว่าแนวใหม่แล้วเขาก็มีการจัดการเห็นไหมเอารูปของ patch ต่างๆมาใส่ด้วยอะไรเงี้ยก็มีการจัดการที่ดีอ่ะผมว่าสำหรับล็อบบี้นะเอาต่อไปนะครับในเรื่องของความไม่เหมือน AD ก็อย่างที่บอกหักล้างกันได้อันนี้นะครับอันใหม่คือสวยมากแล้วจะบอกให้ว่ายังไม่มีใครเอาธีมนี้ไปทำล็อบบี้ด้วยแล้วผมกำลังจะเดาว่าหลายๆ map ถ้าคิดว่าตอนมันเปิดตัวเนี่ย patch นี้เปิดตัวดี รอได้เลยโดนแน่ผมบอกเลยโดนแหละโดนก๊อปแน่คือแค่ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องก๊อปปี้ด้วยไม่สร้างขึ้นมาเองทำใหม่ขึ้นมาเองแล้วเป็นสไตล์ของตัวเองแล้วให้คนอื่นมาก๊อปอ่ะมันไม่ภูมิใจกว่าหรอสำหรับผมอ่ะ ทำเป็นของตัวเองแล้วก็โดนก๊อปไปอ่ะสุดท้ายโดนก๊อปไปอุ้ยไม่ดีเลยโดนก๊อปไปแต่ว่าสังเกต Anime Adventure ดิโดนก๊อปไปปุ๊บแม่งรู้สึกแบบโอ้โหไม่มีแต่คนก๊อปกูแปลว่าของกูของแท้ไงแปลว่าถ้าคุณอยากจะเป็นอย่างนั้นคุณก็ต้องทำอะไรใหม่ๆนะครับซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่าถ้า AD โดนก๊อปไปเขาก็จะโดนมองนะว่าอันนี้เอามาจากเขาเพราะเขาเป็นเจ้าแรกหรือว่าเขาเป็นพยายามแบบที่เห็นแบบขึ้นตลาดไปแล้วมองเห็นนะเรื่องการที่ว่าตัว map เขาอ่ะมี ยอดคนรู้จักเยอะอยู่แล้วนะครับสุดท้ายแล้วเขาทำอะไรมาคนก็แสงมันก็จะส่องไปที่เขาอ่ะแล้วคนที่ตามตามมันคือคนก๊อปนั่นเองครับต่อมานะUniversal นี่จะทำคล้ายๆกับของเก่าของ All Star แต่ผมยังไม่รู้ยังไม่เห็นแน่ชัดแล้วก็ยังไม่ได้เปิดตัวไปซะจริงจังแต่ว่าที่จำได้คือล็อบบี้ของเขาเนี่ยจะเป็นในลักษณะของ Dragon Ball ที่มีการจัดการโซนหลาย ๆ อย่าง ซึ่งมันเป็นเหมือนแบบว่าศึกชิงเจ้ายุทธภพนะครับ เป็นล็อบบี้แบบนั้นเนี่ยมันดูแบบแปลกใหม่ดีนะ ผมก็รู้สึกว่าก็สนับสนุน map ใหม่ที่มันทำอะไรใหม่ ๆ นะครับ เราก็จะให้กำลังใจกันไป ต่อมานะครับไอความที่ไม่เหมือนเนี่ย อันนี้คือชมไว้สุด ๆ เลย Anime Royale นะ คือล็อบบี้สไตล์ญี่ปุ่นนะครับ สไตล์ซากุระเหมือนอารมณ์แบบว่า Demon Slayer เลย ซึ่งหลาย ๆ คนตอนเปิดตัวมาเนี่ยชอบมาก เพราะว่ามันไม่เหมือนมันไม่ใช่แบบที่เรารู้จักกันนะ ไม่ใช่แบบ NEO-TOKYO ที่เรารู้จักกันเป็นสไตล์แบบว่าบ้านญี่ปุ่น คือรู้เลยว่าอนิเมะแน่ๆ ก็คือญี่ปุ่นแบบเก่าๆเลยอ่ะโบราณโบราณสไตล์เลยอ่ะแต่ถามว่าดูดีไหมสำหรับผมคือตอนแรกที่ผมเห็นล็อบบี้คือแบบโอ้ผมช็อกเลยว่าแบบเฮียไม่ใช่ NEO-TOKYO แล้ว แบบคนมีความสุขอ่ะต่อมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของจริง ๆ ตอนแรกผมเข้าใจผิดนะ จริง ๆ ตอนแรกผมนึกว่า Special Anime จะไม่เอากับเขาด้วย ทั้งที่ map ตัวเองแทบจะไม่มีอะไรอยู่แล้ว ตอนแรกเนี่ยผมนึกว่าเนี่ยเห็นปะ ผมนึกว่าจะเป็นสไตล์ป่าอย่างนี้ไปเลย เออเหมือนแบบ Hunter x Hunter อ่ะการสอบของ Hunter x Hunter เนี่ยอ่ะ พักหนึ่งรู้สึกว่าเออแม่งไม่น่าดีวะตอนนี้ก็ NEO-TOKYO ไปแล้วครับ นะ <laughs> ก็ NEO-TOKYO ไปแล้วนะ ถ้าโดยอิทธิพล NEO-TOKYO คืนกินมันก็จะเป็นอย่างนี้แหละนะครับ นะแล้วมาฮวารีเจนอย่างที่บอกไปเลยเนี่ยความใหม่ อันนี้คือเหมือนเดิมแต่adapt มาเรียกว่าแรงบันดาลใจได้ หลายๆคนให้ความสนใจแล้วพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยว่าสวยนะ แล้วก็อาจจะลืมภาพจำเก่าๆไป นะครับ มันจะประมาณนี้นะกับ map ที่ไม่เหมือน ส่วน map ที่เหมือนนะผมก็sneak ไปแล้วก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ก็จะมาพูดเรื่องนี้แหละ พอดีว่าเห็นเจ้าตัว Anime Defender ที่ เรียกว่าผมไฮระดับหนึ่งแล้วกัน เพราะว่าผมอ่ะอยากเห็นล็อบบี้แบบนี้มาสักพักแล้ว จริงๆ อยากเห็นสไตล์อื่นอีก ถ้ามันมาแบบ peak ๆมาเลยอ่ะผมก็อยากจะมา sneak ให้เพื่อนๆดูนะครับ ถึงแม้มันจะเป็น map ที่ผมไม่เล่นหรือไม่สนใจ อย่างเช่นถ้าแบบ Anime Last Stand ที่ก่อนหน้านี้ผมมีปัญหาไปซะเยอะ ถ้าเขาทำอะไรใหม่ ๆ มา สุดท้ายแล้วมันคือความใหม่ ผมก็จะ represent ในความที่ว่าเขากล้าได้กล้าดีกล้าเสียกล้าที่จะทำนะครับ ก็เลยรู้สึกว่าก็น่าจะชื่นชม อันนี้ก็เหมือนกัน คือบางคนอาจจะบอกว่า แนวอื่นมันมี แต่มันไม่มีใน Tower Defense ณ ปัจจุบันให้เราเห็นไง สุดท้ายแล้วเขาจะดึงมาแล้วมันดูดี มันก็คือความพยายามครั้งใหม่ นะครับ แล้วก็ จริงๆ อยากเห็นสไตล์อื่นอีกนะ พอพูดถึงก่อนจะปิดคลิปแล้วเนี่ย มันจะมีสไตล์แบบมากมายก่ายกองเลยที่เราเห็นจะเป็นญี่ปุ่น เป็นนี่เป็นยุโรปเนาะ จริงๆ มันจะมีโซนแบบว่าจีนก็ได้เนาะ เกี่ยวกับยุทธภพ เกี่ยวกับจีน เกี่ยวกับ มันเยอะอ่ะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงเกี่ยวกับพงไพรอ่ะเขาใช้คำว่าป่ามันอาจจะเฉยๆ แต่พงไพรอะครับ พวกเราดูการ์ตูนอ่ะ พวกแฟนตาซีอ่ะมันจะมีพวกแบบเวทมนต์เนาะ จริงๆ เป็นโรงเรียนเวทมนต์ก็ได้ อย่างเช่นมัชอ่ะ เป็นปราสาทก็ได้ถูกไหมฮะ เป็นแบบล็อบบี้ที่เป็นปราสาท มัชเขาก็จะมีบ้านที่เอามาจากแฮร์รี่พอตเตอร์นะก็จะมีบ้านสีนี้บ้านสีนี้สีนี้สีนี้ ซึ่งมันก็จะสามารถทำให้เรารู้สึกว่าเอออันนี้มันคือจินตนาการที่ไม่ได้มาจากการก๊อปหรือรอคนอื่นทำต่อตลอด ซึ่งผมแค่จะบอกว่าตัวเนี้ยในอนาคตอาจจะต้องมีนะครับ แต่ถ้านานๆไปแล้วเนี่ยเราค่อยมาทำโอเค แต่ณปัจจุบันอะกระแสของ Tower Defense มันยังมีอยู่ ถ้าเห็นตัวนี้ไปที่เมื่อไหร่ผมก็จะรู้เลยว่าแม่งเอามาจากตรงนี้นะครับ เพราะล่าสุดผมไปเล่น เจ้า Multiverse Tower Defense อะโห UI แม่งเหมือน AD มาก พูดตรงๆนะครับ พูดตรงๆเหมือนมาก ถึงแม้มันจะเป็นเกมที่แบบพยายามจะเปิดตัวแล้วแหละ แต่ UI เหมือนจริง เหมือนจริง เหมือนมากๆเลย มาฮวาลีเจนผมแค่บอกว่า คุณเตรียมตัวเลย คุณเนี่ยมีสิทธิ์จะโดนสุดแล้วนะ จะโดนแบบว่า square ตูดอ่ะ คุณมีสิทธิ์จะโดนแล้วนะ คือคุณมีสิทธิ์ที่จะโดนแบบว่าคอปปี้แน่นอนอ่ะ เพราะตัวสไตล์ map เนี่ยมันดูน่าสนใจมากๆ แล้วคนที่ทำ map อยู่ที่มันแบบไม่ค่อยใช้ความคิดเป็นของตัวเองอ่ะเขารอที่จะแบบ ง่ำอยู่อ่ะ นั่นแหละนะครับ แต่ผมว่ารู้สึกว่าเขาไม่ต้องแคร์อะไรแล้ว เพราะเขาออกแบบมาได้ดี เขาจ้าง developer คนปั้น map มาได้ดี สุดท้ายคือเขาก็ยืนแล้วครับ เขาก็ไม่ต้องมานั่งแคร์แล้ว เออก๊อปก็ก๊อปไป แต่สุดท้ายคือคนรู้แล้วครับว่ามันมาจากเขา MHL HQ เนี่ยเขาเรียกว่า Headquarter เออ เมืองเซ็นทรัลตรงกลางอ่ะ เออศูนย์รวมของเมืองนะ Anime Royale ก็เหมือนกันอย่างที่ผมบอกคือมันไม่ต้องกลัวนะ คือถ้าสุดท้ายคนจะก๊อปสไตล์การบ้านโบราณอะไรของเขาไปใช้อ่ะเขาก็จะยืนหนึ่งว่าอ้าวก็เขาเป็นคนทำคนแรก เขาก็ไม่จำเป็นต้องไปแคร์อะไรขนาดนั้น คนที่รู้ก็จะรู้ครับว่าอันไหนมันก๊อปปี้มา อย่างเช่น AA ครับ AA เขาก็ไม่ได้แคร์สักเท่าไหร่คนเอา Neo Tokyo ไป เพราะว่าก็มันดีอ่ะคนก็เลยเอาไปมันแค่นั้นนะครับ ของดีคนก็ซื้อแค่นั้นเองเหมือนของอร่อยยังไงคนก็ไปต่อแถวคิวเข้าซื้ออยู่แล้วอะไรเงี้ยหรือแบบอันไหนที่มันดีมากๆ คนมันก็พร้อมที่จะพยายามก๊อปปี้กันอยู่แล้วครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว ซึ่งสุดท้ายแล้วผมแค่อยากจะให้วงการ Tower Defense ของเราเนี่ย หรืออนิเมะเนี่ย มันมีสไตล์ใหม่ๆ ที่สุดท้ายแล้วคุณเป็นคนสร้างขึ้นมา แล้วมันมีคนพยายามที่จะมาทำแบบนี้ตลอดเวลาแบบเฮ้ยฉันขอแบบเอาไปก๊อปได้ไหมเอาไปก๊อปได้ไหมอะไรเงี้ยหมายถึงว่าแบบอยากให้หลายๆ map เนี่ยทำอะไรที่มันเป็นตัวของตัวเองเนาะโอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันครับสำหรับคลิปเรื่องของสวัสดี Neo Tokyo นะครับ วันนี้ก็เจอกันคลิปหน้าแล้วกัน เดี๋ยวถ้าผมมีไอเดียอะไรใหม่ๆ ผมก็จะหยิบมาพูดคุยแบบนี้แหละครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนละ ใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปด้วย ถ้าผมพูดอะไรไป ติดขัดอะไรไปก็ขอโทษด้วยครับ วันนี้ไปละ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย